เคล็ดลับในการเข้าเฝ้าพระเจ้า โดยแอนดรูว์ เมเร่ วันที่สิบ การสารภาพบาป ถ้าเราสารภาพความผิดบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปโทษของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า คริสเตียนเรามักสารภาพบาปของตนต่อพระเจ้าอย่างผิวเผิน และบางทีก็ละเลยเสียไม่สารภาพบาปต่อพระองค์ มีคริสเตียนเป็นจำนวนน้อยที่ตระหนักถึงความจำเป็นในการสารภาพบาปด้วยความจริงใจ หรือเข้าใจว่าสารภาพด้วยความสัตย์ซื่อ จะก่อให้เกิดฤทธิ์อำนาจ สามารถเอาชนะความผิดบาปในชีวิตประจำวันได้ ในการสร้างความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ เราจำต้องสารภาพบาปทุกอย่างด้วยจิตใจอันสัตย์ซื่อ เพื่อความผิดบาปจะไม่เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรา กษัตริย์ดาวิดตรัสไว้ว่า ข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์ ข้าพระองค์ทูลว่า ข้าพระองค์จะสารภาพบาปการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระเจ้า แล้วพระองค์ทรงยกโทษบาปของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนของข้าพระองค์ พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงสรรเสริญแห่งความรอด สดุดีบทที่สามสิบสอง ข้อห้าถึงข้อเจ็ด กษัตริย์ดาวิดได้ตรัสถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่พระองค์ไม่ยอมสารภาพบาปต่อพระเจ้าว่า เมื่อข้าพระองค์ไม่แจ้งบาปของข้าพระองค์ พระหัตถ์ของพระองค์หนักอยู่บนข้าพระองค์ แต่เมื่อกษัตริย์ดาวิดสารภาพบาปของพระองค์ต่อพระเจ้าแล้ว การเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในชีวิตของพระองค์ การสารภาพบาปจะต้องไม่ใช่การสารภาพด้วยความละอายแก่ใจเท่านั้น หากแต่เราต้องสารภาพบาปต่อพระเจ้าด้วยความจริงใจ และไว้วางใจพระองค์ เพื่อให้พระองค์ชำระความผิดบาปของเรา การที่เราต้องสารภาพบาปเช่นนี้ ย่อมแสดงให้เห็นว่า ลำพังเราเองจะไม่สามารถเอาชนะความผิดบาปได้ แต่เพราะความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้า จึงหวังพึ่งพระองค์ ช่วยเราให้รอดพ้นจากความผิดบาปทั้งปวง การชำระความผิดบาปนี้มีความหมายสองประการ ประการแรกเรารู้ว่าเราได้รับการอภัยโทษในความผิดบาปแล้ว และประการที่สอง พระเยซูคริสต์ได้ทรงชำระความผิดบาปให้แก่เราแล้ว และพระองค์จะทรงปกป้องให้เราพ้นจากอำนาจของความผิดบาปทั้งหลาย พี่น้องในพระคริสต์ที่รัก ถ้าหากว่าท่านประสงค์ที่จะอยู่ใกล้ชิดและสนิทสนมกับพระเยซูคริสต์ ก็จงอย่ากลัวต่อการสารภาพความผิดบาปทั้งปวงต่อพระองค์ จงมีความมั่นใจว่าพระองค์ได้ทรงชำระความผิดบาปให้แก่ท่านแล้ว และจงให้คำมั่นสัญญากับพระองค์ว่า ท่านจะสารภาพบาปทุกครั้ง เพื่อรับรองการอภัยโทษจากพระองค์ แล้วท่านก็จะรู้จักพระเยซูคริสต์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่จะโปรดช่วยพลพ่ายของพระองค์ให้รอดพ้นจากความผิดบาปของเขา จงมั่นใจว่าเมื่อท่านสารภาพบาปแล้ว บาปก็หลุดพ้นจากท่าน เพราะว่าพระเยซูคริสต์องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ได้แบกเอาภาระบาปทั้งหมดของเราไปจนหมดสิ้นแล้ว